ลูกกลับจากเมืองนอกไม่กักตัว แพร่โควิดติดแม่จนโคม่า หมอรายหนึ่ง เผยเรื่องเศร้า แม่รายหนึ่งเกิดอาการโคม่าจากโควิด-19 เพราะลูกที่กลับมาจากต่างประเทศไม่ยอมกักตัว พาโรคร้ายมาให้ครอบครัว เตือนระวังการส่งเชื้อภายในครอบครัว แบบไม่ตั้งใจ เหตุจากติดเชื้อแล้วไม่มีอาการผศ.นายแพทย์โอภาส พุทธเจริญ ดำรงตำแหน่งหัวหน้าศูนย์ความเป็นเลิศทางการแพทย์ โรคอุบัติใหม่ด้านคลินิก โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ ได้โพสต์ข้อความถึงการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ว่า การส่งผ่านเชื้อแบบไม่ได้ตั้งใจให้คนรอบข้าง การติดต่อของโรคโควิดเกิดขึ้นได้ง่ายมาก เดิมเคยเชื่อว่าการติดต่อเกิดหลังจากที่คนไข้มีอาการเหมือนโรคซาร์ส แต่ข้อมูลในปัจจุบันเชื้อไวรัสนี้อาจติดต่อผ่านได้จากคนที่ติดเชื้อแต่ไม่มีอาการ หรือก่อนที่จะมีอาการ ดังนั้นหากกลับมาจากต่างประเทศ แม้ว่าไม่ได้มีความผิดปกติอะไร ควรกักตัวอย่างเคร่งครัดเป็นเวลา 14 วัน อย่าเข้าใจว่าไม่มีอาการคือไม่ติดเชื้อ เคสคุณป้าคนหนึ่ง อยู่บ้านสบายดี ติดเชื้อโควิดจากลูกสาวที่เดินทางมาจากต่างประเทศ แต่ไม่ระวังเรื่องการกักตัว เพราะคิดว่าตัวเองยังไม่มีอาการไม่น่าป่วย เลยไปอยู่ด้วยกันตามปกติ แต่แยกตัวออกไปหลังจากที่ลูกสาวเริ่มมีอาการเหมือนเป็นหวัด แต่ก็ไม่ทันการ วันที่มาตรวจคุณป้ามีอาการคล้ายเป็นหวัดมา 6 วัน เอ็กซเรย์ปอดยังปกติ อีกวันถัดมาอาการปอดอักเสบชัดเจนขึ้น คนไข้หายใจเหนื่อย จนระบบหายใจล้มเหลวอย่างรวดเร็ว และใส่ท่อช่วยหายใจ ย้ายเข้าห้อง ICU คนไข้อาการหนักมาก เข้าใจความรู้สึกของลูก ที่รู้ทีหลังว่าแม่ตัวเองต้องมานอน ICU เพราะไม่ระวังเรื่องการกักตัว ต้องรู้นะครับว่า เราอาจจะทำให้คนในครอบครัวที่เรารักป่วยจากความไม่เข้าใจและไม่มีระเบียบวินัย หากกลับมาจากต่างประเทศต้องกักตัวจนครบ 14 วันครับ เพราะหลังจาก 14 วัน แม้ว่าติดเชื้อจะมีโอกาสแพร่กระจายเชื้อได้น้อย อาจจะทำยากแต่มีความจำเป็นอย่างยิ่งครับ เพราะเคสใหม่ตอนนี้ส่วนใหญ่เป็นเคสที่เดินทางกลับจากต่างประเทศ